มึงถ้ามึงเจอเหตุการณ์ที่ อดีตพระอลงกตอ่ะ โดนสึก แล้ว ใส่ ชุดขาว มึงคิดดูว่าสภาพจิตใจของกูจัดรายการจะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย หดหู่ไหม หดหู่เนาะ เออยกรายการแม่งเลยไหมขี้เกียจพูดแล้วเนี่ยคือแบบกูรู้สึกว่ากูถึงทางตันน่ะทุกคน คือฟาดมาฟาดหลวงพ่อหลวงพ่อทำไมเป็นอย่างนี้เรื่องเงินบริจาคทำไมไปเกี่ยวกับตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เต็มไปหมดหลวงพ่อจะว่าอย่างไรหลวงพ่อต้องออกมาชี้แจงถ้าหลวงพ่อไม่ชี้แจงประชาชนก็สงสัยโลกะวัชชะโลกติเตียน <laughs> แล้วตอนเนี้ย กูจะยังไงกับหลวงพ่อคือเขาเป็นอดีตหลวงพ่อไปแล้วแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราพูดถึงก็คือ ความจริงทั้งหมดมันมามันปรากฏแล้วอะณตอนเนี้ย จะเอายังไงอีกอะพวกมึงอะจะเอายังไงอีกจะให้ขุดอีกเหรอต้องขุดอีกใช่ไหมต้องคุยกันอีกใช่ไหมคือไม่จบใช่ป่ะคือหลวงพ่ออลงกตหรือนายเกรียงไกรเพชรแก้วโดนสึกเรียบร้อยนะฮะคือเขาบอกไม่ได้จับสึกหรอกท่านก็สึกโดยดีเพื่อที่จะมาอะไร มาสู้ในโลกมนุษย์ หรือข้อกล่าวหาที่ หลวงพ่อโดนซึ่งแต่ละข้อกล่าวหากูจะบอกให้ โอ้โหมีติดคุกตลอดชีวิตด้วยนะฮะเอาไง ต้องลุยต่อใช่ไหมนี่ยังไม่ได้เปิดรายการเลยนะต้องลุยต่อใช่ไหมฮะโอเค กินน้ำก่อนนะ กินน้ำก่อนนะทุกคน เอา เข้าก็เข้าวะเต็มที่นะเคนโดมึงต้องตั้งสตินิดนึงนะเคนโดนะมึงอ่ะ มึงต้องตั้งสตินิดนึงบักเคนโดมึงสิเขาไร้กาดมึงสิต้องเว้าถึงเขาดีๆเพราะว่าเขาเนี่ยชะตากรรมเขาไปอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วนะครับเกรียงไกรเพชรแก้วหรือว่าอลงกตเนี่ยไปอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วหมอบีก็อยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วแล้วซุ่มอื่นๆที่อยู่ในวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าคนที่แบบว่า สนิทกับหลวงพ่อที่เป็นจังได ตอนนี้คนไทยเฮดเซเวครับพี่น้องเฮดเซเวหมายความว่าคือกูแบบกูจะไปยังไงกับชีวิตดี พระที่เรียกว่ากูนับถือมาตลอดชาติตลอดชีวิตที่แบบใสที่สุดทำโครงการแบบดีมากๆสุดท้าย ตอนเนี้ย ไปอยู่กับแยมโอ้ยนี่กูเข้ารายการแล้วยัง เข้ายังยังไม่ได้สวัสดีเลยกูเข้ารายการยังคือวันนี้สติหลุดมากทุกคนสติหลุดจริงๆเพราะรู้ข้อมูลมาแล้วกูก็แบบ อืมยังไงเคนโดยังไงยังไงเอาลุยวะ หนึ่งสองสามสวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่คุยตามสั่งกับผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรครับเมื่อกี้ยังไม่ได้เข้ารายการนะทุกคนในทุกๆแพลตฟอร์มนะฮะช่วยกันแชร์ให้ด้วยครับแชร์แชร์แชร์แล้วก็แชร์วันนี้สิ่งที่เราจะต้องคุยกันก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์ของเกรียงไกรเพชรแก้วนะฮะเอฟเฟกต์ของอลงกตพลมุกเอฟเฟกต์ของอลงกตภูลมุกนะฮะหลายชื่อเหลือเกินวันนี้ทุกอย่างกระจ่างชัดเรียบร้อย และทาง อลงกตเองก็เดินเข้าคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมีภาพออกมาคงได้เห็นกันไปหลายคนก็สะใจกูบอกเลยโอ้หลายคนแบบอู้สะใจมากมันจะต้องเป็นอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้โกหกประชาชนแม้กระทั่งใบสุทธิแม้กระทั่งเลขสิบสามหลักก็โกหกประชาชนตลอดเวลามันต้องโดนแบบนี้แต่บางคนเนี่ยหัวจิตหัวใจคือแบบมึงดูดิมึงดูภาพหัวจิตหัวใจคนที่เคยกราบไหว้หัวจิตหัวใจของคนที่เคยไปทำบุญแล้ววันนี้ยังไงแต่งตัวยังไงเนี่ยเจ้าหน้าที่ ซี ไอ บี นะฮะเนี่ยท่านก็ยังแบบยกมือโบกไม้โบกมือให้กับกล้องอยู่คือเสมือนว่าท่านยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระอลงกตอยู่นะครับยังมีการโบกไม้โบกมือยังมีการยิ้มแต่ เราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนนี่ก็ใส่จีวรใช่ป่ะแต่ตอนนี้ก็คือใส่ชุดไพรเวทเรียบร้อยและภาพเมื่อกี้นี้นะฮะลองย้อนกลับไปคนที่เดินข้างๆคือใครคนที่เดินข้างๆเห็นไหมชุดสีน้ำตาลน้ำตาลนะฮะเป็นน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยใครฮะใส่แว่นตัวนั้นคือใครหมอบี แต่ภาพของหมอบีกับหลวงพ่อที่เราเคยเห็นคืออะไร หลวงพ่อนั่งรถเข็นใช่ไหมนะฮะหลวงพ่อนั่งรถเข็นใช่ไหมนะฮะเนี่ยอันนี้คือภาพออกมาที่จะไป ส่งศาลนะครับที่จะ ไปให้ศาลเนี่ย ดูว่าจะฝากขังหรือว่าให้ประกันตัวนะฮะสุดท้ายคือไม่มีการประกันตัวนะครับเพราะว่าเป็นโทษหนักแล้วก็มีพฤติการที่อาจจะเสี่ยงหลบหนีได้ก็เลยนะตอนนี้ทางทั้งอลงกตและหมอบีติดคุกนะครับติดคุกระหว่างดำเนินคดีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ ประกันหรือไม่อย่างไร แต่อีกนานครับพี่น้องครับกว่าจะทำสำนวนกว่าจะอะไรก็แล้วแต่พวกคุณจะไม่ได้เห็นหน้าอลงกตอีกนานแสนนาน ก็จะอยู่ในนั้นนะฮะไม่แน่ใจว่าอยู่กับแย้มหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับนะฮะพระที่เคย มีเรื่องของสีกากงสีกากอบอะไรเนี่ยที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยจะได้มาปะกับหลวงพ่อหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆฮะ หมอบีกับหลวงพ่อต้องอยู่ด้วยกัน พวกมึงคิดดูดิ วันหนึ่งเป็นลูกศิษย์นะฮะไปเข็นหลวงพ่อไปตามห้างบ้างไปตามชุมชนบ้างมีเงินบริจาคเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแต่วันนี้ จากจำวัดเป็นจำคุก หลวงพ่อจากจำวัดเป็นจำคุกแล้วมึงคิดว่ากูจะจัดรายการจังไดครับพี่น้องครับเนี่ยตอนนี้ขอภาษาอีสานแทรกจากหน่อยก็คือว่าบักเคนโดหรือว่าประชาชนก็คือเฮดเซเว เซเวครับพี่น้องเฮดเซเวแปลว่าอะไรก็คือ เฮ้ยกูติดตามข่าวแบบ กูกูแบบกูฝันไปหรือเปล่า ฝันไปไหมฉันฝันไปหรือเปล่าจากหลวงพ่อที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์ต้นๆของประเทศที่คนกราบไหว้วันนี้คืออะไรจากจำวัดไปจำคุกแล้ว <laughs> คือแบบเนี่ยกำลังตบหน้าตัวเองคือเฮ้ยกูแบบกูฝันไปหรือเปล่าฉันฝันไปหรือเปล่า ไม่ได้ฝันครับทุกอย่างคือความจริงนะฮะ ความจริงก็คือความจริงความจริงมีหนึ่งเดียว คุณผู้ชมครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ รายการมาถึงขนาดนี้ ฉันอยากจะเปิด คำเทศนาของหลวงพ่อ ให้ทุกคน ได้เห็นเพราะมึงจะไม่ได้เห็นชั่วชีวิตมึงอ่ะ คุณจะไม่ได้เห็นหลวงพ่ออลงกตอดีตนะ เทศนาอีกแล้วตราบนานเท่านานเพราะโทษที่หลวงพ่อโดนจำคุกต่ำๆนะฮะสิบปี และบางโทษจำคุกตลอดชีวิตสุดท้ายคือติดสูงสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีและวันนี้หลวงพ่ออายุเท่าไหร่บวกไปอีกสิบปีบวกไปอีกยี่สิบปีกว่าจะดำเนินคดีเสร็จนะฮะแล้วตัดสินจะยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกฎหมายหมดแล้วทุกคนครับ <coughs> ขออนุญาตใช้เสียงสองนิดนึงก็แล้วกันนะ ให้ทุกคน ฟังเทศฟังธรรม ของอดีตหลวงพ่ออลงกต ไปพร้อมๆกัน ก่อนที่ทุกคน จะไม่ได้ฟัง อีกนานแสนนาน
แด่ท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกมี ความสุขนะ ที่ได้มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่าสามสิบปี ซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไป หลวงพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ ทางธรรม อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก ซึ่งทั้งสองด้านนี้เนี่ย ก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
นะฮะอันนี้จุ๊บจุ๊บมาจากช่องวัน อ่าต้องให้เครดิตเขานิดนึงนะฮะอ่ะไปติดตามช่องวันกันด้วยนะพวกมึงนะฮะกูจุ๊บมาจากช่องวันนะครับขอบคุณช่องวันด้วยนะฮะจริงๆก็มีหลายช่องแหละที่เขาได้คลิปนี้มาแต่ฉันเคยทำงานช่องวัน <laughs> ฉันก็เลยขอจุ๊บช่องวันมาหน่อยแล้วก็โปรโมทให้ช่องวันด้วยเพราะว่าเขาเรียกว่าเลือดแกมมี่นะฮะเลือดแกมมี่ในตัวเคนโดยังเข้มข้นอยู่นะฮะฟังแล้วเป็นยังไงครับทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่า อาวิเคราะห์นะถ้าวิเคราะห์แบบแบบนักอาชญวิทยาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งวิเคราะห์เนี่ยบุคลิกเนาะ หลวงพ่อเองนะฮะอดีตหลวงพ่อนะครับยังยึดติดกับการเป็นพระจนวินาทีสุดท้าย ในห้องนั้นเป็นห้องอะไรในห้องนั้นเป็นห้องกองปราบมีแต่เจ้าหน้าที่แต่หลวงพ่อใช้คำว่านะฮะอดีตหลวงพ่อนะสาธุชนทั้งหลายเหมือนเทศนาให้กับสาธุชนทั้งหลายเป็นการเทศนาครั้งสุดท้ายในชีวิต ในผ้าเหลืองและจะไม่ได้เทศนาแบบนี้อีกต่อไป ก็เอาแต่สิ่งดีๆละกันนะครับทุกคน สิ่งดีๆก็ว่ากันไปว่าดีแต่สิ่งที่มันผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะครับซึ่งหลักๆเองนะฮะคนที่จั่วเรื่องนี้ขึ้นมานะเอาภาพหมอบีขึ้นมาอีกนิดนึงดินะฮะที่เดินอยู่กับหลวงพ่อคนที่จั่วเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือหมอบีนะฮะหมอบีเองเนี่ย ตอนแรกบอกว่าตัวเองมีหลักฐานต่างๆนานาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องแต่วันนี้บิ๊กเต่าบอกว่า เกี่ยวกับชะนีซะงั้น เกี่ยวกับผู้หญิงซะงั้นนะฮะมีการเอ่อออกมานะฮะแฉกันนะในเรื่องของกิ๊กเก๊กอะไรก็ว่ากันไปนะครับและหมอบีเองก็ส่งผู้หญิงเรียนด้วยนะฮะเห็นว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันไปถึงขนาดนั้นเลยบอกแล้วนะครับว่าถ้าได้อยู่ในมือของกองปราบหรือว่าอยู่ในมือของบิ๊กเต่านะฮะอันนี้ภาพจากอีจันก็ขอบคุณอีจันด้วยนะครับ ถ้าถึงในมือของบิ๊กเต่าแล้วเนี่ยนะฮะ บอกได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับพาดหัวนะ บริหารรักสี่คนไม่ดีเองบิ๊กเต่ายืนยันหมอบีมีสาวใกล้ชิดสามคนและห่างๆอีกหนึ่งคนเกิดขัดแย้งกันเองภายในบ้านเลยเอาเอกสารการเงินมาแฉ สุดท้ายชะนีตบกันนะฮะสุดท้ายชะนีทะเลาะวิวาทกันสุดท้ายเป็นเรื่องของผู้หญิงนะครับ หลากหลายที่อยู่ ข้างๆหมอบีเนี่ย เป็นคนแฉเรื่องนี้ขึ้นมาอันนี้เป็น สิ่งที่บิ๊กเต่านะครับพูดขึ้นมาเองณตอนแรกอะข่าวลงผิดข่าวลงผิดก็คือไปบอกว่าอลงกฎเนี่ยมีเรื่องผู้หญิงต่างๆนานาคนก็ไปแชร์ว่าเอาสุดท้ายแล้วเกี่ยวกับผู้หญิงกันอีกจริงๆแล้วเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมนะครับว่าอลงกฎเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับที่เป็นเรื่องผู้หญิงที่บิ๊กเต่าพูดเนี่ยเกี่ยวกับหมอบีนะฮะอย่าไปเชื่อมโยงอะไรที่มันถูกก็ต้องถูกอะไรที่มันไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับ เพจดาวแปดแฉกนะฮะมีการบอกด้วยนะครับว่าหอหอยแตกครับ หอหอยแตกนะฮะ หอหอยแตกแหวกเงินบริจาคบีโอนบ้านดำและรถอีกสามคันให้ทิดอลงกตและบียังต้องใช้หนี้ที่ยักยอกอีกสิบล้านส่วนในบ้านสีดำอยู่กันสามคนคือบีเมียบีและน้องเจ้าของรถแถมยังใช้เงินบริจาคส่งสาวเรียนต่างประเทศอีกสองคนด้วยนะฮะเรื่องนี้ก็ขอให้พี่พจน์อานนท์ นะฮะเอาไปทำหอแต๋วแตกอีกภาคหนึ่งไหมหอหอยแหกแหวกเงินบริจาคอย่างนี้เหรอ เป็นหอหอยแหกแหวกเงินบริจาคเหรอทุกคนทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเงินบริจาคหมดเลยครับ และ จะให้มันจบแค่นี้ไหมผมถามทุกคนจบแค่หมอบีป่ะ จบไหมจบไหมทุกคนจบไหมถ้าไม่จบเดี๋ยวกูเล่าต่อนะฮะไม่จบใช่ไหมจบแค่อลงกตไหม ไม่จบเหรอ คนที่กำลังจะถูกโยงไปต่างๆนานาตอนนี้ขี้หดตดหายแล้วนะ ตอนนี้เริ่มมีการแบบว่า สาวไปแล้วนะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงโดยเฉพาะคนหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้และพี่หนุ่มกรรชัยหัวเราะในเที่ยงวันทันเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ <laughs> อย่างเงี้ยเลยเสียงนี้เลยพี่หนุ่มอ่ะ กูไม่เคยเห็นพี่หนุ่มหัวเราะออกรายการขนาดนี้ก็คือเฉลิมพลไม่ใช่เฉลิมพลมาลาคำนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่นักร้องหมอลำเด้อว่าแม่นไอเฉลิมพลมาลาคำเด้อเฉลิมพลมาลาคำก็คือเฉลิมพลมาลาคำอันนี้เฉลิมพลเฉลิมพลพลมุก ซึ่งมีนามสกุลเดียวกับหลวงพ่อและคุณเฉลิมพลเนี่ยนะฮะได้มาให้สัมภาษณ์นะครับในวงการสนทนากันเนี่ยการแถลงข่าวบอกว่าตัวเองเป็นญาติของ อลงกต พลมุกที่ตุยไปแล้วแต่พอออกจากวงการให้สัมภาษณ์มาสัมภาษณ์นักข่าวส่วนตัว เออเอออะอะบอกตัวเองเป็นญาติไม่เกี่ยวไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆทำไมตอนแถลงข่าวอีกแบบหนึ่งตอนที่โดนไมจี้นักข่าวอีกแบบหนึ่งพอตัดเข้าหน้าพี่หนุ่มกรรชัยกับคุณหมวยนะฮะในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถ้าพวกมึงไปย้อนดูนะครับพี่หนุ่ม <laughs> ชื่อเสียงประมาณนี้ ก็แบบเฮ้ย คุณกรรชัยนะพี่หนุ่มที่ผมเคารพรักนับถือเนี่ยนะครับถ้าคุณกรรชัยหัวเราะขนาดนี้พวกมึง <laughs> ถ้าคุณกรรชัยหัวเราะขนาดนี้คิดว่าปกติป่ะ ปกติไหมณตอนนี้สิ่งที่ประชาชนอยากรับรู้นะคุณผู้ชมนะ เรื่องของอดีตหลวงพ่ออลงกตจบละ เขาแหกกันหมดละนะฮะหนีทหารคนก็รู้ไปหมดละไปที่ มาเลเซีย ตอนแรกก็บอกไปอะไรสร้างตงสร้างตึกอะไรไปเป็นกรรมกรกรรมกรอะไรเนี่ยก็วุ่นวายอีกละก็เอ๊ะตกลงหลวงพ่อเป็นคนเขียนแบบตึกเหรอหรือยังไงสุดท้ายก็บอกเป็นกรรมกรแต่สิ่งที่กูเนี่ยตกใจที่สุดในข่าวบอกอะไรรู้ไหม อ่ะอลงกตเนี่ยกลับมา ทางช่องทางธรรมชาติพร้อมกับ กลุ่มแสวงบุญ กลุ่มแสวงบุญมึงเป็นต่างด้าวเหรอ ทำไมมึงต้องเข้าทางช่องทางทางธรรมชาติ ซึ่งอลงกตบอกว่ากลับมาเนี่ยในปีที่บวชเนี่ยนะฮะกลับมาพร้อมกับกลุ่ม แสวงบุญเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาติทุกคน ก็เลยแปลกประหลาดนะฮะไม่แน่ใจว่าจะสามารถไปสืบสาวราวเรื่องได้ไหมทำไมจะต้องเอ่อไปช่องทางทางธรรมชาติการที่หนีทหารเนี่ย มันยัง มีปมอื่นอีกไหม พวกมึงคิดว่าไงหนีทหารเนี่ยเป็นปมเดียวหรือเปล่าทุกคน ยังมีปมอื่นๆอีกหรือไม่อย่างไร ปมที่ บางคนโยงไปที่มีคดีอื่นๆหรือไม่อย่างไรนะฮะบางคนก็บอกว่ามีเรื่องอื่นหรือไม่อย่างไรการที่หนีทหารจะต้องปลอมแปลงนะฮะเอกสารจะต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใบสุทธิต้องไปสวมเอาสิบแปดหลักคนตุยนะฮะตอนแรกก็ก็มีการอ้างว่าเป็นคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเอาสิบสามหลักเขามา ทำไมจะต้องทำถึงขนาดนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยก็กำลังอยากจะขุดเนาะประชาชนก็เสือกเนาะทุกคนเนาะ ไม่ใช่บ่แม่นแบบภาษาส้นอย่างเดียวละบักเคนโดละตัวเสือกเลยมึงหันหน้าบ่ต้องบอกว่าภาษาส้นดอกนะครับบักเคนโดนี่แหละตัวขุดตัวเสือกตัวเผือกเลยอยากลูบไปเบิร์ดทุกอย่างบักฮาเคนโดนี่นะครับ เรื่องซ้ำนี่เนี่ยเขาติดคุกมึงก็ยังสิไปขุดเขาอีกนะฮะเรื่องเงินบริจาคเนี่ยมึงก็จะไปขุดเขาอีกเอาต้องขุดอยู่แล้วครับพี่น้องครับว่าขุดได้จังไดล่ะ ให้ขุดบ่ขุดครับพี่น้องก็ต้องขุดตัวล่ะมันต้องขุดครับพี่น้องตอนนี้เนี่ยสวมบทรถตักนะฮะต้องตักต้องขุดเพราะประเด็นนี้ผมว่าเล่นได้อีก เล่นได้อีกยาวเพราะเรื่องของเงินบริจาคเนี่ยบิ๊กเต่าบอกแล้วนะครับว่ามีเงินเข้ามาหลักพันล้าน หลักพันล้าน บิ๊กเต่าบอกนะฮะว่า เป็นหลักพันล้านแสดงว่า คนที่เกี่ยวข้องกับเงินหลักพันล้านตอบหน่อยนะช่วยตอบหน่อยนะ หลวงพ่อคนเดียวหรือเปล่า อ่า ไม่หมอบีคนเดียวเปล่า คนที่เกี่ยวข้องต้องเป็นคนที่สนิทใช่ไหม คนสนิทแต่ต้องชี้แจงตัวเองให้ได้ใช่ไหมว่าฉันสนิทแต่ฉันไม่เกี่ยวเส้นทางทางการเงินฉันไม่เกี่ยวโดยเฉพาะเฉลิมพลมาลาคำอ่าไม่ใช่สิกูพูดผิดอีกแล้วนะฮะเฉลิมพลพลมุก ผมไม่ได้บอกว่าท่านผิดนะครับท่านเฉลิมพลแต่วันนี้ท่านตกเป็นจำเลยของสังคมว่าท่านสนิทกับอลงกตเหลือเกินและก็มีนามสกุลพ้องต้องกันอีกมีการให้คำปรึกษาใดๆหรือรู้เรื่องอะไรใดๆที่ประชาชนไม่รู้หรือเปล่าท่านเฉลิมพลท่านเฉลิมพลรู้ความลับของอลงกตมากกว่าที่สื่อมวลชนรู้มากกว่าที่ประชาชนรู้หรือไม่ถ้าเกิดว่า ท่านเฉลิมพลรู้นะฮะรู้นะท่านเฉลิมพลรู้นะท่านต้องชี้แจงให้กับประชาชนทุกอย่างยังเก็บคลิปเฉลิมพลไว้ไหมคลิปที่แบบว่าอ่าศพแสนศพอ่ะสื่อมวลชนไม่ได้จะเปิดเรื่องนี้สักทีนะฮะยังไม่มีช่องไหนเปิดเลยอ่ะกูเปิดแล้วเปิดอีกอ่ะเปิดอาซาเปิดมาสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ยนะสื่อมวลชนช่วยช่วยเอาไปต่อหน่อยได้ไหมว่าที่คุณเฉลิมพลพูดว่าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเก็บกระดูกนะฮะเป็นกระดูกคนตายไว้หนึ่งแสนศพอ่ะ มันเป็นไปได้เหรอ มันใช่เหรอ อันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่แบบเออโหนกระแสเอาไปเปิดหน่อยนะครับพี่หนุ่มเอาไปเปิดหน่อยนะครับหรือว่าคุณพุทธอภิวรรณเอาไปเปิดหน่อยเพราะมันยังไม่เคยมีใครพูดถึงเลยนะฮะจากคลิปนี้แหละมันยังไม่เคยมีใครพูดถึงเลยว่า ศพที่อยู่ในวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมีกี่ศพนี่ไงแน่คุณเฉลิมพลมาลาคำนะฮะโอ้ยไม่ใช่อีกละ กูเนี่ยโอ้ย ฮาฮาขวมึงเอ้ย
คืออะไรครับ
คุณเฉลิมพลพลมุกคุณเฉลิมพลพลมุกอ่ะ
คือกองกระดูกของผู้ป่วยเอดส์ที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมด
ขอแบบบอกเจ้าของกันเด้อสามเทือเฉลิมพลพลมุกเฉลิมพลพลมุกเฉลิมพลพลมุกเออโอเคเพราะว่าเป็นคนจัดรายการลูกทุ่งมาก่อนไงแล้วเวลาพูดถึงอ่ะไอไอเฉลิมพลกับเฉลิมพลมาละคำอย่างเสียอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นท่านเฉลิมพลพลมุกนะฮะเป็นคนดูแลวัดพระบาทน้ำพุนะครับไม่ได้บอกว่าท่านมีความผิดใดๆแต่ท่านมีความสนิทชิดเชื้อกับอดีตหลวงพ่ออลงกตหรือไม่และเวลามีรายการไปถ่ายท่านเป็นคนพาไปถ่ายท่านเป็นคนบอกว่าตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ก่อนที่จะไปคุยกับแขกรับเชิญลพบุรีขอแฉขอพูดวันนี้เปิดหน้าเลยนะคนลพบุรีท่านแรกที่ทำให้รายการฉันเกือบพังในสัปดาห์แรกเนี่ยนะฮะ ให้สัมภาษณ์แม่งแบบคนแชร์เป็นแสนคนดูสามแสนกว่าในคลิปเดียวเพราะไอ้คนคนนี้แหละนะฮะแต่เขาไม่เปิดหน้าไงตอนนั้นวันนี้เขาจะมาเปิดหน้าอีกสักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมจะได้เปิดหน้าคนลพบุรีคนนี้ที่รู้แม่งโคตรลึกเลยอะลึกมากๆเดี๋ยวจะบอกว่ารู้อะไรรับรองว่าถูกใจคนที่ขาเผือกอะไอ้พวกที่อยากรู้อยากรู้เหลือเกินคันมากอยากรู้ว่าลพบุรีเขาคุยอะไรกันหรือลพบุรีเนี่ยเขามีข้อมูลลับๆข้อมูล exclusive ยังไงวันนี้ติดตามคุยตามสั่ง มีให้ดูแน่นอนแต่ไปย้อนดูคลิปนี้ก่อนนะฮะเป็นคลิปที่ผมสงสัยมากก็คือคุณเฉลิมพลบอกว่าวัดเก็บกระดูกไว้แสนศพ ช่องต่างๆช่วยกรุณาเอาไปเล่นด้วย
ญาติไม่รับกลับไปอันนี้ความจริงเจอ
ครับ
เจอ
ครับโอ้เราต้องบอกว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับเป็นการรักษาเอาไว้ซึ่งอยู่ได้เป็นร้อยๆปีแต่นี่ครับพี่เฉลิมพลนอกจากองค์พระที่อยู่ภายในอาคารแล้ว ด้านหลังถุงสีขาวเนี่ยหรือห่อสีขาวคืออะไรครับ
คือกองกระดูกของผู้ป่วยเอดส์ที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมดนะครับ
โอ้โห มองจากในห่อนี้ก็ว่าเยอะแล้วถ้าให้พี่เฉลิมพล ประมาณแล้วกันประมาณกี่ศพครับข้างหลังนี้
เป็นเป็นระดับหลักหมื่นแล้ว
หลักหมื่นศพโอ้โห
ก็เฉียดเฉียด เฉียดตัวเลขแสนแล้วฮะ
ด้านหลังก็คือโครงกระดูกเกือบแสนศพ ที่อยู่ตรงนี้นั่นแปลว่าญาติญาติไม่ได้มารับกลับ อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ
มีคนไปถามหลวงพ่อบอกว่าทำไมกระดูกเหล่านี้ ญาติไม่รับกลับไปอันนี้ความจริงนะญาติบางคนก็บอกว่าหลังจากที่ผู้ป่วยตายก็ฝากกระดูกไว้ที่วัดเลยญาติบางคนเข้าใจว่ากระดูกเหล่านี้ก็เป็นเอดส์ด้วยแต่ที่จริงกระดูกไม่เป็นเอดส์แล้ว
ครับ อ
พอเข้าเตาเผาอุณหภูมิพันกว่าองศาก็หมดแล้วแต่หลายคนก็ยังมีเจตนคติที่ความเชื่อที่ไม่ถูกว่ากระดูกเหล่านี้ยังเป็นเอดส์อยู่ยิงไม่ได้เป็นเอดส์แล้วนะครับทุกวันสงกรานต์ทุกวันเกิดหลวงพ่อเราก็จะทำบุญใหญ่ให้กับที่นี้กับกระดูกผู้ป่วยทุกคน
ื ม อืม ครับ ครับ
ทำบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาทุกทุกคน
อืม
เนี่ยฮะทุกคนได้ยินน่ะก็ได้ยินน่ะ ก็ได้ยินน่ะได้ยินกับหูอ่ะทุกคนว่ามันมีการเก็บกระดูกไว้แสนศพอ่ะ แต่ทำไมยังไม่มีใครไปเปิดเผยเรื่องนี้ เพราะแสนศพอ่ะถ้าเอามาเรียงกันน่ะ โอ้โหขนาดไหนอ่ะตึกตึกกี่ชั้นน่ะถ้าเอาศพมากองกันพะเนินเทินทึกอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะทุกคนการที่จะมีคนตายมันก็ต้องมีการแจ้งใบมรณะคือมันต้องมีการแจ้งกันเยอะแยะมากมายสุดท้ายแล้วอ่ะมีหลักฐานไหมว่าวัดอ่ะมีคนตายคนตุยที่เขาให้เก็บกระดูกไว้แสนศพอ่ะจริงหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ผมอ่ะอยากให้เจ้าหน้าที่หรือว่าสื่อยักษ์ใหญ่ช่องไหนก็แล้วแต่ไปตามให้หน่อยนะฮะในจำนวนศพที่เขาอ้างว่าเป็นโรคเอดส์ ทุกคนจินตนาการนะครับสามสิบปีของวัดพระบาทน้ำพุ ช่วยกันหารหน่อยบวกลบคูณหารนะฮะสามสิบปีเนี่ย หารหนึ่งแสนน่ะมันต้องเผาวันละกี่ศพวะ เฮ้ย ถ้าเขาบอกแสนเมื่อกี้ได้ยินว่าแสนใช่ไหมได้ยินว่าแสนลองหารสิลองเอาหารสิมันหารยังไงวะกูหารแทบจะไม่เป็นแล้วเนี่ยนะฮะเอาหนึ่งแสนหารสามสิบเงี้ย วันหนึ่งต้องหลายสิบศพนะที่ต้องเผาอะ วันหนึ่งต้องหลายสิบศพนะแล้วมันแบบมีความเป็นไปได้หรอ มันมีความเป็นไปได้หรอ ต่อปี ต่อปีใช่ไหม หรือยังไงโอ้โหโอ้ my god คูณไม่ถูกเลย